สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอดไนน์ Channel เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าว ฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้าบุหลันได้มีการโพสต์คลิป และก็ได้โพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน V2 โดยได้โพสต์คลิปที่ว่า
ถ้ากับคำว่ากระบอกไม้ไผ่ ที่พูดเนี่ยถ้ามันทำร้ายจิตใจแม่ ก็กราบขอโทษแม่กราบงามกราบฝากพ่อกราบไปด้วย ต่อไป จะไม่พูดถึงบุพการีอีก จะคิดซะว่า เราอยู่ตัวคนเดียว โอเคค่ะทุกคน และเดี๋ยวจะฝากอีกนิดนึงนะ การที่มองว่า ป้า พูดดีกับปู่กับย่า พูดดีกับปู่ผ่องย่าพา
ให้ตาม หลักบริมา
แต่ว่าทำไมถึงไม่
ให้เขาโอนแจ้งบัญชีมาให้เขา
พูดดีๆกับพ่อกับแม่
เออ เออ เอาเข้าบัญชีโอนตามเลย
ปู่ผ่องย่าพาก็เหมือนพ่อกับแม่นั่นแหละ
เออให้เขาแจ้งสลิปแล้วก็ซื้อที่อยู่มา
ขนาดพ่อผัวแม่ผัว ป้ายังรักเลย แล้วทำไมพ่อกับแม่ถึงจะไม่รักแต่ก่อนนี้ที่ไม่ได้ไปบ้านบางเยี่ยม ทุกอย่างก็ให้พ่อกับแม่เยอะกว่าปู่กับย่าอีก ให้เยอะกว่าปู่กับย่าปู่กับย่าซะอีกไม่ได้อะไรเลย แต่เขาไม่เคยพูดทำร้ายลูกสะใภ้ ขนาดว่าลูกชายตัวเอง เดือดร้อนเพราะว่าเครือญาติของลูกสะใภ้ตัวเอง ป้าไปบางเยี่ยม ปู่กับย่าไม่เคยพูด ไม่เคยด่าลูกสะใภ้คนนี้เลย มีแต่ต้อนรับ มีแต่แม่โอมแม่โอมทั้งที่เขาก็ไม่เคยได้อะไร
ป้าบุหลันยังได้โพสต์ข้อความด้วยว่า แตนเอ๋ยการเคารพนอบน้อมกับพ่อผัวแม่ผัวเป็นเรื่องดีเป็นกุศลของแตนแต่การพูดให้ร้ายพ่อแม่ตัวเองเป็นบาปกรรมของแตน เช่นการตำหนิตาชาญจนตาชาญน้อยใจ เรื่องที่ไม่เด็ดขาดไม่เป็นผู้นำ การที่พูดว่าเกิดจากกระบอกไม้ไผ่ เป็นการตำหนิบุพการีว่าไม่สนใจดูแล แตนสรรเสริญพ่อผัวแม่ผัว ว่าที่ตนดีด้วยนั้นเป็นพ่อผ่องกับพาประเสริฐไม่เคยด่าว่าแตนเลย แล้วตาชาญยายสมควรเคยด่าแตนหรือคะ ขนาดยายสมควรน้อยใจ ยังไม่ด่าว่าแตนเลย ยังบอกว่าต้องเป็นผู้มีบุญแน่ๆถึงได้กำเนิดจากกระบอกไม้ไผ่ ตายายก็ไม่เคยด่าว่าแตนเหมือนกัน ทำไมแตนไม่แยกแยะ ว่าใครด่าแตน ถ้าแตนไม่แยกแยะแปลว่าในใจลึกๆของแตน คิดว่า ยายยุยงตามที่ FC แตนด่ายายใช่ไหม แตนแน่ใจหรือว่าฝั่งวิภาได้น้อยกว่าฝั่งหลาโพ ถ้าแตนพูดถึงทองนั้น ใช่ได้เท่ากันแต่พูดถึงหมดหรือยังที่วิภาได้รถ บ้านข้าวของอย่างอื่นล่ะ พูดถึงไหม นี่แตนยังกล้าพูดให้ทัวร์ มาลงที่แม่อีกหรือ ทั้งที่บอกว่าจะไม่พูดถึงบุพการี ส่วนตาชาญที่แกมีนี่มีนั่นของแก ก็เพราะแกทำ YouTube แต่ไม่ได้ให้อะไรนอกจากโทรศัพท์มอเตอร์ไซค์แกก็ซื้อเองแต่ฝั่งวิภาแตนยกรถใหม่ไปให้ จะให้ยายแกทำอย่างไร แตนถึงจะยอมรับว่าแกเป็นแม่ ถามหน่อย ลูกสองคนของแตนยายสมควรเลี้ยงมา หรือย่าพาเลี้ยงมา ถามหน่อยตอนผัวเมาบีบคอแตน ลูกแตนเจ้นไปหาใครมาช่วยแม่ยายสมควร หรือยายพา วันที่แตนโดนวิภาทำร้าย ใครปกป้องลูกสาวใครปกป้องพี่สาว ไม่ใช่หลาโพหรือมีวิภาตัวไหน มันยื่นมือมาช่วยบ้าง มีแต่วิภาคนผัวแตน ยื่นตีนมาประเคนสี่ข้าง วิภาจะมาช่วยก็แค่แต่งขันห้ามาขอขมาเท่านั้นเอง หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า หน้าตาไม่สลดเลยนะ มันน่าหน้าเดี๋ยวนี้ ได้ยินกับเห็นท่าทีหน้าตาของมันแล้ว อดไม่ได้ ขอหยาบตรงๆเลย บอกว่า เดือดร้อนเพราะญาติทางนี้ นางเงามันเดือดร้อนเพราะตัวมันเอง ปากดีไม่อยู่สุข อยากเด่นอยากดัง พูดทุกครั้งไม่เหมือนเดิม นางนี่มันไม่ลืมหูลืมตาจริงๆ โทษแต่คนอื่น ไม่เคยรับฟัง แล้วย้อนมองดูตัวว่าเป็นอย่างไร ปากแกบอกรักพ่อแม่ แต่การกระทำของแกมันไม่ใช่ คนเขาเห็นพฤติกรรมทนโท แล้วที่ลับตาคนไม่เห็นล่ะ อย่างนี้ก็ไม่สมควรเกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่นะ เกิดมาจากนรกจะเหมาะสมกว่า แล้วคิดถึงหลาโพไหม ทำไมจำเลยคดีน้องชมพู่ทำไมต้องเป็นคนวิภา คนในครอบครัวหัวใจแตกสลาย ตายายเลี้ยงลูกให้2 คน แต่ FC ให้รถ3 ล้อหลายหมื่น ก็ยกให้วิภาเฉย อะไรเอ่ยใครใครก็ไม่รัก ขนาดพัดลมมันก็ยังส่ายหน้า ยกมือขึ้นมาแล้วกราบพ่อแม่บ้างนะ เกินคำว่าคนแล้ว รับไม่ได้เลย ทำงานทำการบ้างนะแตน ขี้ขานตัวเป็นขุน ขอให้แกติดคุกเร็วๆ ตอนที่จนพ่อแม่ของตัวเอง รับภาระดูแลเลี้ยงลูกๆให้ แต่พอตัวเองร่ำรวย ปีกกาขาแข็งแล้ว ก็มองข้ามความสำคัญของพ่อแม่ มองข้ามบุญคุณที่เคยเลี้ยงดูมาทุกอย่าง แต่กลับไปอวยฝั่งผัว ที่เขาไม่ได้รับผิดชอบครอบครัว ช่วยเหลือตัวเองเลยแม้แต่น้อย คนแบบนี้จะเรียกว่าอะไรดี คำว่าพ่อแม่ ยิ่งใหญ่ คือพระในบ้านสำนึกบ้างเถิด พูดเพื่อทุกวันนี้รับกรรมก็ยังไม่พออีกหรอ ต้องระหีเรร่อน เพราะไข่โทษตัวเองบ้างนะ คุณพูดเองว่าออกมาจากกระบอกไม้ไผ่ คุณบอกว่ารักแม่ แล้วแสดงออกให้ท่านเห็นไหมล่ะว่า รักท่าน เคารพท่าน ในใจดังไฟโลกัน คงทุกข์แสนสาหัส เห็นรอยยิ้มของเด็กน้อย ยิ้มบางๆ อยู่บนสวรรค์ สามัญสำนึกมันต้องออกมาจากกมลสันดานนะ อย่าออกมาตอบโต้แม่เลยทำให้แม่น้ำตาตก นรกจะกินกระบาล